สวัสดีค่ะชั้นครูสุพิสุพิเชน,เนลในคลิปนี้เราจะมาแปลงขนมเข่งหลังจากที่เราไว้เจ้าแล้วนะคะเราจะมีขนมแบบเข่งเนี้ยจะไม่ค่อยทานกันเราจะมาทำเป็นกลอจีค่ะโดย นะคะคอันนี้เราจะทอดนะคะแส่ตู้เย็นมัแข็งแบบนี้เราจะแบ่งครึ่งค่ะเพื่อทอดกรอบง่ายๆนะคะแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะเดีย๋ยวเราจะไปทอดกันนะจะไปทอดแล้ว ทานกับหน้ากะลอจีจะหอมอร่อยค่ะเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะใช้แค่งาถั่วลิสงก็ได้เลยเมืท่านอาจจะเคยใช้ขนมแข่งเนี้ยไปชุบแป้งทอดไปชุบไข่ทอดนะคะเอาขนมแข่งไปชุบไข่ทอดก็อร่อยดีแบบหนึง่งเราได้แบ่งหั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราไปจีก,กันเลยค่ะเราจะใส่น้ำมัน ช่วยเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่แห้งมากเริ่มจะลอนๆแบบนี้นะคะ,อคคะพอกระทะเพียปล้นนะคะไม่ติดนะคะ สมแข็งขโดนความร้อนเนี่ยเขาจะนิ่มลงไปเราต้องทอแล้วค่นิ่มรับนอกนุ่มในนะคะเหลืองแบบนี้แล้วใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปตัดกันค่ะ ดกดันเ,นเมื่อเราทอดมาเหลืองแบบนี้แล้วนะคะในขณะคุกเนี่ยเราต้องคุกร้อนๆนะเพื่อนนะนะคะเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆคุกเลยนะคะชิ้นพอดีคํานะคะมันจะหอมนะคะจะอร่อยเป็นแบบนึงนะคะเป็นขนมเข่งไปยุกนะคะหน้ากะลรจี เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยนะคะคุกค่ะ,คะมันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะไม่เหมือนกับที่เราเอาไปทุกไข่ทอดนะคะอันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะมีแตงงากับถั่วลิสงคั่ว ไงคะขนมเก่งน่ากอบจรอจีน่าทานไหมคะทำง่ายๆไม่ยากเลยเหลือๆลองทานอร่อยค่ะอร่อยรับรองว่าอร่อยคลิปนี้ชมแล้วถ้าชอบแล้วมีประโยชน์กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปลรูปขนมต่างๆของเราอีกค,ค่ะสำหรับคลิปนี้วิเียงเท่านี้นะคะสวัสดีคะ่ะ